นี่นะครับปลาที่ได้ทั้งหมดนะครับผมแล่แล้วก็เดี๋ยวจะทำแดดเดียวนะครับ
ได้หนังห้าน่ะก็ไม่ได้ดึง สักทีสักสิบหรอก
ก็สวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ กลับมาเจอกับผมอีกครั้งนะครับกับ ลุงชาละวันฟิชชิ่งนะครับผม ก็สำหรับ วันนี้นะครับเราได้ มาอยู่กันที่ห้วยฮ่องไคร้กันอีกครั้งนะครับผม ก็ ไม่มีที่ จะไปสักเท่าไหร่นะครับผมพอดีตรงนี้มันใกล้แล้วก็ มีโอกาสได้ปลามากกว่านะครับผม ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม <laughs> ก็ อาจจะมาซ้ำนะครับ ใน ครั้งที่แล้วที่เรามานะก็หลุดได้ปล่อยเซฟแต่ก็หลุดไปนะครับผม วันนี้ก็ จะมา แก้แค้นนะครับ ก็ วันนี้ก็ตกเป็น ระยะ 4.5 นะครับผม balance ส่วนอาหารนะครับเดี๋ยวจะให้นานาได้ดูนะครับ นี่ครับผมอาหารวันนี้ผม จะตกเป็น 4.5 balance 2 ตะขอนะครับก็จะ อาหารนวดนิ่ม1ขอนะครับแล้วก็ จะจีบขนมปังไว้1ขอนะครับผม ก็โอเคครับตอนนี้ก็สายมากแล้วเดี๋ยวเราไปจ้องทุ่นกันเลยนะครับผมมาดูว่าวันนี้เราจะ ได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มมีนานาทยอยมา พอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ โดนแล้วครับนานา <laughs> โดนมา2ตัวเลยนะครับผมแต่หลุดไป1นะครับ ก็เป็นปลานิโม่เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะครับ โอเค
ดอกมือ
ใช่ไม่กิน กินเลย แต่อันนี้ไอ้ผมเลย ผมตั้งใหญ่นี่มันผม ไม่ควร คือไม่ เรา ไม่ติด เป็นปากสองคอเลย
ลุงได้เออ มันจ๋าไม่ เนี่ยของเต้เนี่ย นี่กะใช้นี่กะเหมาะ มาล่าสุดแปลกๆป่านี่เนี่ย ไปเรื่อยๆ ไอ้หนังห้าน่ะก็ไม่ได้ดึงสักทีสักสิบหลอกนะแก ก็คือไหนอ่ะ ป่านี่ป่านีนนะนี่ โดนมันเห็นละ โดนแต่นี่น้อย เออจ้อง เดี๋ยวไข่ต้มขึ้นมา
ว่าจ้องขายครัวขึ้นมาเนี่ยดิ
ก็ทอดกรอบหัวมากลางสุดยอดอ่ะโหมขนาดอ่ะ
มาหน้ามา จองเบ็ดด้วยกันเพื่อเดียว จองเบ็ดด้วยกันเพื่อเดียว ว่าของผมความรู้ไปเช็คเอา โอ้ยไป
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เอาละครับนะตอนนี้นะครับผมก็ได้เก็บของกลับมาบ้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้กล่าวปิดคลิปที่อ่างนะครับ เนื่องจากว่าที่อ่างนั้น มีการเปิดเพลงเสียงดังนะครับผม แล้วก็ คลิปนี้นะครับ อาจจะมีการตัดบางส่วนออกไปนะครับ เนื่องจากว่ามันมีเสียงเพลงแทรกนะครับผมเสียงเพลงค่อนข้างดังนะครับ ผมกลัวว่าเดี๋ยวมันจะ ติดลิขสิทธิ์นะครับผมส่วนอันไหนที่ผมพอที่จะ เอาเสียงอะไรกบได้ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาเสียงกบไปนะครับ เรามาสรุปผลงานของเราในวันนี้นะครับนะ นี่นะครับผม เป็นปลานวลจันทร์ประมาณ10กว่าตัวนะครับนวลจันทร์เล็กนะครับ รู้สึกผมจะนับได้ประมาณ12ตัวนะครับผมก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็พอได้สนุกนะครับแล้วก็ได้กับข้าวกินเนาะ นี่ผมเพิ่งมาถึงนะครับของยังอยู่บน ท้ายรถยังไม่ได้เอาลงเลยครับนี่เก้าอี้ ก็โอเคครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลา ไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมก็ขอบคุณ พี่ๆนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่คอยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ นี่นะครับปลาที่ได้ทั้งหมดนะครับผมแล่แล้วก็เดี๋ยวจะทำแดดเดียวนะครับ อาจจะมีแบ่งทำปลาส้มบ้าง โอเคครับผม12แต้มได้กินไปหลายมื้อเลยครับ